ชูสองนิ้วพายรินรดาเผยข่าวดีหายป่วยโควิด สิบเก้า กลับบ้านได้แล้ว หลังจากก่อนหน้านี้นางเอกสาวพายรินรดาได้ออกมาแจ้งข่าวว่าติดโควิด สิบเก้า หลังมีทีมงาน fitting กับค่ายละครชลลัมพีแล้วมีคนติดโควิด สอง คน นางเอกสาวจึงตรวจผลปรากฏว่าเชื้อเป็นบวก และเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับที่แสดงความห่วงใยอย่างล้นหลามล่าสุดพายรินรดาได้ออกมาอัปเดตอาการหายป่วยจากโควิด สิบเก้า กลับบ้านได้แล้ว โดยสาวพายได้โพสต์ภาพขณะสวมแมสพร้อมชูสองนิ้วลงอินสตาแกรมส่วนตัวและระบุแคปชั่นว่ารักษาตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้พายออกจากโรงพยาบาลกลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว และจะปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอต่อไป ที่สำคัญคือพายอยากใช้โพสต์นี้ส่งคำขอบคุณไปถึงคุณหมอและพี่ๆพยาบาลโรงพยาบาลปรินซ์สุวรรณภูมิค่ะ ขอบคุณที่คอยดูแลผู้ป่วยทุกคนในโรงพยาบาลอย่างดี ขอให้คุณหมอกับพี่ๆพยาบาลได้มีเวลาพักผ่อนและสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยากขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ และขอขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจด้วย ทุกคนเองก็ต้องรักษาสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีเช่นกัน งานนี้ก็มีบรรดาคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีและส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลาม